สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ ผมแม็กคาโจชิครับ
ผมแอดแม็กซี่ครับ
คุณก็อยู่กับรายการสาวก Podcast อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่ง เราตั้งใจกันว่ารายการนี้เราจะมีออกทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ1 ตอน
<laughs> อืม ครับ
แต่ว่า
ก็ด้วยโรคไวรัสนะครับ หรือเปล่า
ทำให้เราไม่สามารถ <laughs> ไม่เกี่ยวเลย
ก็จริงๆที่วางไว้คืออยากจะให้อย่างน้อย2สัปดาห์ครั้ง
<laughs>
ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มทำได้อยู่นะ ครับ แม็กครับ วันนี้เราไม่ได้มีเรื่อง Apple กันสักเท่าไหร่ เพราะช่วงนี้
อ้าวเรารายการสาวก Podcast แต่เราจะไม่พูดเรื่อง
<laughs>
Apple ใช่ไหมครับพี่เอ็มวันนี้
จริงๆแล้วเดือนมีนาคมจะเป็นช่วงที่ Apple มีอีเวนต์เนาะ
อืม
ในหลายๆปีครับ ปีนี้เนี่ยเหมือนกับว่า Apple ไม่น่าจะมีอีเวนต์แล้วก็ เหมือนปีนี้เนี่ย Apple ไม่น่าจะมีอีเวนต์ซึ่ง ด้วยหลายๆอย่างนะครับ อย่างแรกคืออาจจะมีเรื่องไวรัสนู่นนี่นั่น แต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีเรื่องไวรัสบูมๆเนี่ยครับ ก็มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือมือถือที่น่าจะเป็นคู่แข่ง เรียกว่าเป็นคู่แข่งเบอร์หนึ่งเลยนะของ iPhone มาตั้งแต่ยุคแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ ซึ่งก็คือกับ Samsung Galaxy S นั่นเอง
Samsung Galaxy S คือมือถือตัวท็อป นะครับ
ครับ
ด้านของความหรูหราความเป็นเซเลบนะฮะ ใครที่ซื้อ Galaxy S แปลว่าคุณจะมี เน้นฟังก์ชันอย่างเดียวไม่ได้นะครับ คุณต้องมี เน้นความหรูหราเน้นดีไซน์ด้วยนะครับ ซึ่ง การเริ่มต้นของ Galaxy S ก็คือ Samsung Galaxy S แรกสุดเนี่ย ก็เริ่มตั้งแต่หลังจาก iPhone ออกนะครับ แล้วเขาก็ออกมา แล้วก็ตามรุ่นมาเรื่อยๆนะฮะ S1 S2 S3 S4
ครับ
มี S5 S6 ไล่เลขมาเลย S7 S8 S9 S10 แล้วก็ล่าสุด ที่ออกมาก็เป็นรุ่น S20 นะฮะ
เอ๊ะทำไมไม่เป็น S11 ครับแม็ก
ก็อาจจะเลขกลัวเลขจะไปชนกับ iPhone หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ
<laughs>
แต่ว่า
อ๋อ
ก็ถ้าดู strategy ของ Samsung ตอนหลังเนี่ยเลขรุ่นเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนอย่างปีที่แล้วจะมี Galaxy A
ครับ
ออกมานะฮะเมื่อก่อนก็เป็น A1 A2 A3 นี่แหละปกตินี่แหละจนถึง A7 มั้ง แล้วมันก็กระโดดผมไม่แน่ใจนะแต่อันนี้พอหลังมันกระโดดมาเป็น A10 A20 แล้วก็ A หลักเนี่ยหลัก10หลัก10หลัก10เยอะๆเนี่ย A70 A อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งมันยิ่งสามารถทำให้เขาสามารถแบ่งรุ่นย่อยลงไปได้อีกเพราะว่าปีนี้เห็นมี A51 โผล่มาก็คือเป็น 50แล้วก็รุ่นต่อมาจาก50ไปเป็น
โอ้ย่อยลงไปอีก
A51
อ่าฮะ
นะครับอะไรอย่างนั้นซึ่ง S20 เนี่ยที่ออกมาก็ไม่ได้ออกมารุ่นเดียวด้วยนะครับ ออกมาถึง3รุ่นด้วยกัน
โอ้โหย่อยเยอะมาก
ก็คือ S20 S20 อะไรนะPro หรือ Plus สักอย่างเนี่ยนะฮะ
S20 Plus ครับแล้ว
อ้าว S20 Plus นะฮะขอโทษฮะ
ก็ S20 Ultra
Ultra 5G
5G
นะครับ
ซึ่งเอาจริงๆผมว่าเอาแค่เรื่องชื่อเขาก็ฉลาดเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าออกมาเป็น S11
อืม
ก็การโปรโมทมันก็จะค่อนข้างชนกับ iPhone 11 เหมือนกัน
มันก็จะกรอยๆหน่อยอืม
ใช่ แล้วก็จริงๆถ้าย้อนอดีตกลับไปเนี่ยเหมือนมีปีหนึ่งที่ Apple ไม่ทำ iPhone 9 คือเป็น iPhone 10 ไปเลย
อืม
ผมว่าปีนั้นจริง Apple ก็ไม่อยากชนกับ Samsung S9
อ๋อ
เพราะว่ามันมีความชนกันอยู่
ก็คือออก8กับ10คู่กันมาเลย
ใช่
ไม่ออก9
เพราะงั้นชื่อรุ่นมันก็จะมีความแบบสองค่ายก็จะแข่งกันประมาณนี้อยู่
<laughs> ครับ
นะครับจริงๆถ้าย้อนกลับไปเนี่ย Samsung S เนี่ยคือสมัยก่อนก็ยัง มีคนตีกาว่าอาจจะยังไม่สู้ iPhone กับประมาณตั้งแต่ S3 ถ้าจะไม่ผิดคือรุ่นแรกเลยที่แมสแล้วก็ขายดีมากตอนนั้นเขาชูว่าเขามีจอที่ใหญ่กว่า
ใช่ อืม
แล้วก็จริงๆ Samsung S เนี่ยหลายอย่างนะที่ Apple ก็เริ่มทำตามเหมือนกัน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการทำจอใหญ่อันนี้เห็นได้ชัดหรือว่าการทำฟีเจอร์หลายอย่างที่ Samsung มีอย่างกันน้ำหรืออะไรพวกนี้บางที Samsung มักจะทำก่อน
อืม
Apple หรืออย่าง Wireless Charge อย่างเงี้ยก็ทำก่อนซึ่ง
อืม
เรามาดูตัว S20 กันบ้างว่าแล้ว ถ้า Samsung จะก้าวข้าม iPhone ขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งซึ่งตอนนี้มือถือคู่ค่ายแข่งกันแค่เรื่องเดียวคือเรื่องกล้อง
ครับ
เขาทำอะไรบ้างครับปีนี้
จริงๆก็ต้องบอกย้อนไป S10 นิดนึงนะฮะ S10 เนี่ยจะว่าเป็น Samsung เรือธงรุ่นหนึ่งก็ว่าได้นะฮะแต่ว่ากลับเกิดการพลาดพลั้งฮะ
ครับ
ในปีที่แล้วให้กับมือถือที่ไม่ใช่ iPhone ด้วยนั่นคือหัวเว่ยนะครับ
โอ้ อ่า
ซึ่งตอนนั้นเป็นหัวเว่ย P อะไรนะ P30 หรือเปล่า Pro P30 Pro นะฮะ
ประมาณ นั้นครับ
ซึ่งอันนั้นน่ะ P30 Pro เขาโฆษณาว่าเขาสามารถซูมได้เยอะมาก
อือหือ
เข้าใจว่าถึง20เท่านะครับตอนนั้นแล้วก็โฆษณาไอ้วิดีโอที่ออกมาตอนนี้เขาถ่ายแล้วก็ถ่ายจำได้เลยวิดีโอที่ดังมากๆคือวิดีโอที่มีคนเล่นหมากรุก อยู่ข้างล่างตึก
อ๋อ ครับ
ไกลๆแล้วคนถ่ายอยู่บนตึกแล้วก็ถ่ายซูมไปจนเห็น ว่าเขากำลังเล่นบนกระดานหมากรุกเนี่ยเล่นหมากรุกอะไรกันอยู่นะครับเล่นใครเดินตาไหนอะไรยังไงกันอยู่ซึ่ง
<chuckles>
magic ของการซูมได้ไกลขนาดนี้เนี่ยทำให้ยอดขายของ Samsung S10 เนี่ยก็ไม่ได้ดีอย่างที่คิดนะครับถึงจะมี
อืมอืม
Blackpink ถึงจะมีอะไรก็ตามเนี่ยแต่กลับกลายเป็นว่าฟีเจอร์ที่Samsung ตอนนั้นต้องหยิบมาโชว์ใหม่ต้องหยิบขึ้นมาใหม่เนี่ยกลายเป็นเรื่องของการถ่ายวิดีโอแบบนิ่ง
ครับ อือฮึ
steady camera
อ่าสวัสดี
แทนนะฮะแล้วเพราะว่าซูมสู้ไม่ได้นะครับก็เลยต้องเปลี่ยนฟีเจอร์ทีนี้
ครับ อือฮึ อืม
มันแต่ว่าคนก็ยังเทใจไปกับทางหัวเว่ยอยู่ดีนะฮะ
อืม
ปีนี้ ซัมซุงแค้นมากครับ บอกว่ามึงซูมได้20เท่าใช่ไหม
<laughs>
ของกูเอาไปเลย100เท่า
นี่บุกคูณ5เข้าไป
ปีนี้
ยังโหด
เรื่องอื่นๆในกล้องอื่นๆผมช่างแม่งเลยนะ ผมว่าอันเนี้ย
ครับ
คือจุดที่ซัมซุงอยากจะแบบโบที่สุดแล้ว
อืม
คือ Ultra Super Zoom อะไรของเขาเนี่ยแหละ100เท่า 100x เนี่ยฮะ โดยที่มันจะมีอยู่ในรุ่นS20 Ultra 5G นี่แหละฮะ
ครับ
ซึ่งเป็นฟีเจอร์สำคัญ แล้วกล้องจะสังเกตว่ากล้องใหญ่มาก และปูดค่อนข้างหนานะครับเพราะว่าตัวกล้องเนี่ยมันเป็นใช้หลักการสะท้อนภายในกล้องอีกรอบหนึ่งคือไม่ใช่เลนส์ที่จ่อออกมาหลังกล้องทันทีอะแต่เลนส์มันจะจ่อ
อืม ครับ อือฮึ อืม
ด้านเหมือนจะมีช่องว่างด้านในด้านหลังเลนส์นะครับ เพื่อให้มันเกิดการสะท้อนเกิดระยะในการซูมได้มากขึ้นอีกนะครับ
ครับ
ก็ แบบ แค้นอะพูดง่ายๆปีที่แล้วฉันซูมได้น้อยกว่าแกใช่ไหม ปีนี้ฉันมาเลย100เท่าอะไรอย่างเงี้ย
คือปีแล้วตอนที่ S10 ออกมาครับผมก็ เห็นแหละมันมีรายงานข่าวมาบ้างว่ายอดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผลประกอบการมีปัญหาอะไรก็บ้าง
อ่า อืม
ผมเคยทำโพลใน Twitter อันหนึ่งว่า ถ้าไม่ใช่ iPhone
อืม
เอาแค่เลือกยี่ห้อนะคุณจะเลือกยี่ห้ออะไร
อืม
Samsung Oppo Huawei โอเคคือ Samsung ขึ้นมาเบอร์หนึ่ง
อืม
แต่ความต่างระหว่าง Samsung กับ Huawei ตอนนี้ใน perception ของคนไทยตอนนั้นเนี่ย โห Huawei ใกล้เคียงมาก Samsung ประมาณสัก 40% ครับ Huawei ประมาณ 35 เลยอะ
อืม
ซึ่งถ้าเป็นย้อนกลับไปอดีตเนี่ยโห Samsung ต้องแบบ 60-70 ละเปอร์เซ็นต์ที่คนอยากได้
อืม เรียกว่าโดนตีตื้นแล้วกัน
ครับ
เพราะว่า Samsung เอาตรงๆรุ่นที่ ราคาไม่แพงอย่าง Galaxy A อย่างเงี้ยฮะก็ขายดีมากๆนะ
อืม ใช่
เพราะว่า Galaxy A จะมีฟีเจอร์มีอะไรค่อนข้างครบ แต่มันอาจจะไม่ได้มีความหรูหราหรือดีไซน์
อืม ครับ
นะครับผม
คือพอเป็นเรือธงคนก็จะดูเรื่องอ่ะสเปคก็ข้อหนึ่งแต่ฟีเจอร์ก็สำคัญเพราะว่าในเมื่อระบบปฏิบัติการคล้ายกันหมดคือ
อืม
Android เหมือนกันครับ
อืม
ผมดูใน DxO Mark นะครับก็เป็นเว็บที่
ซึ่งเป็นผู้ให้คะแนนกล้องนะครับ
ให้คะแนนกล้อง น่าสนใจที่ใน top 10 เนี่ย เป็นหัวเว่ย สัก5อัน เยอะมากนะครับเป็น
อืม
Samsung 2 เครื่องเป็น iPhone 11 เครื่องหนึ่งแล้วก็อันดับหนึ่งตอนนี้คือ Xiaomi
ฮะ
10 Pro นะครับ
Xiaomi 10 Pro ได้คะแนนกล้องดีที่สุด
ได้คะแนนกล้องดีที่สุดในโลกแต่ครั้งนี้ทั้งนั้น1-10เนี่ยคะแนนห่างกันแค่5คะแนน
มี Google Pixel 4 ไหมครับ
Pixel ตกไปอยู่ท้ายๆเลยครับตอนนี้
เหรอครับตอนนี้ อ๋อ
เข้าใจว่าทาง คือมันมีคนท้วงเยอะเหมือนกันเพราะว่า Google เนี่ยมันไม่ได้มีพวกเอิร์นซูม
ก็คือเลนส์เขาไม่ได้เจ๋งหรอก แต่ว่าเขาใช้
ใช่
AI มาประมวลผลได้ดีถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ก็ช่วง
แต่จริงๆมันก็ดีนะ <laughs> ไม่ถึงไม่ให้วะ เออ
Google Pixel 4 อยู่อันดับประมาณ18ครับ
ครับ อืม
ก็โดนพวก เนี่ยแต่ถ้าสังเกตพวกที่อยู่ข้างบนเนี่ยคือมือถือที่มี 2-3 กล้องหมดเลย
ครับ
กล้อง wide กล้อง Ultra Wide กล้องซูมนะครับทีนี้เรามาคุยเรื่องของ S20 กันนิดนึง
อืม
คือได้ข่าวว่าแม็กลองไปจับตัวจริงมาละ
ใช่ใช่ใช่จริงๆ ตอนนี้ในเมืองไทยก็มีให้จับหมดแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ ในตอนที่ผมไปจับผมก็ไม่ได้จับที่ไทยเพราะว่าที่ไทยตอนนี้ยังไม่มาผมก็ไปเครื่องโชว์มันมีที่ผมว่าเมืองไทยมันก็มีบางช็อปแหละแต่ว่า
ครับ อือฮึ
ที่เมืองนอกเนี่ยโชว์เยอะแล้วแล้วก็เลยไปได้ไปประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยไปจับมา
ครับ
ปรากฏว่าfeeling
เป็นไงครับ
ดีมาก
ดีมาก
แน่นอนคือ Samsung เนี่ยโดดเด่นอยู่แล้วในเรื่องของ material แล้วก็ feeling อุปกรณ์ในการ
อุปกรณ์ อือฮึ
ทำมันขึ้นมาดีไซน์อะไรเงี้ย
โดยเฉพาะเรื่องจอเนาะ
ใช่ซึ่งจอรุ่นนี้เนี่ยหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยชอบมากกว่ารุ่น
อืม
S10 ซะอีกเพราะว่าจอมันไม่โค้งเท่าไหร่
อืม ครับ
นะครับจอมันเริ่มแบนขึ้นกลับมาแบนเหมือนเดิมแต่ว่าขอบก็ยังโค้งนิดๆนะฮะให้มีความหรูหราแต่ว่าก็จับแล้ว
อือฮึ
feeling ดี
อืม
ลื่นนุ่มลื่นเลยฮะ
ครับ
คราวนี้แต่ว่าข้อเสียก็คือลายนิ้วมือเต็มไปหมดเลยนะครับทำทั้งเครื่องพอๆกับ
<chuckles>
iPhone นะครับ
ตัว body เป็นไงบ้างครับ
คือผมว่า feeling เอางี้ผมคอมเมนต์ตัวไอ้ Ultra 5G เลยละกันเพราะมันเป็นตัวที่แบบเรือธงสุดแล้ว
อา ครับ
มันรู้สึกถึงความทั้งหรูหราแล้วก็ใหญ่มันจอมันจะใหญ่มากครับแล้วก็จับติดมือแล้วก็เรียกว่า feeling ในการจับเนี่ยแบบรู้เลยว่าแพงอ่ะ
ครับ อื
จับแล้วรู้เลยว่าแพงแล้วก็ตรงโมดูลกล้องที่อยู่ด้านหลังเนี่ยดูแบบดูหรูขึ้นมาทันทีแบบ
ม คือไม่ใช่แค่ปูด
ไม่ใช่แค่ปูด
อืม
ดูรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะถอดออกมาได้เลยอ่ะ
อา
ดูรู้สึกเหมือนแบบมันเป็นอีกชิ้นนึงที่ถอดออกมาได้ ดูแบบมีอะไรอ่ะ
อือฮึๆซึ่งจริงๆจอถ้าเทียบกับ iPhone XS Max หรือ 11 Pro Max เนี่ย ใหญ่กว่า
ผมไม่เคยมาเทียบตรงๆนะแต่เข้าใจว่าใหญ่กว่า
อืมก็เห็นหลายค่ายก็ออกมาพูดเหมือนกันว่าเออใหญ่จัง
ใหญ่จริงๆใหญ่แบบโคตรโคตรใหญ่เลย
ใหญ่มากอืม
เรียกว่าอาจจะโน้ตอาจจะ เล็กกว่าด้วยซ้ำ
โอ้เหรอโอ้โฮ
คือใหญ่แบบใหญ่เบอร์นั้นนะฮะแล้วก็ลองใช้กล้องดูแล้วครับกล้องของ S20
ครับ อืม
Ultra 5G เนี่ย
ครับ
ก็ซูมจนแบบโอ้จะซูมทำไมขนาดนั้นวะ
ก็คือมันก็ซูมก็อย่างที่เขาบอก
ก็ซูมได้แต่มันก็เป็น digital zoom นะซูมจริงมันก็ประมาณ 5-6 เท่านี่แหละผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่
อ๋อ
แต่ว่าที่เหลือเป็น digital zoom แต่ก็ใช้พลังของ
อือฮึ อืม
processor ในการมาช่วยในการประมวลผลให้ digital zoom มันดีมากๆนะครับแล้วก็ลองแบบ ซูม100 เท่านี่พูดตรงๆถ้าไม่ตั้งขาตั้งเนี่ย
ครับ
ยากมากเลยที่จะถ่ายให้ได้ภาพที่แบบอยากได้เพราะว่าหนึ่งมันสั่นง่ายมากสั่นก็จะ miss เป้าหมายในการถ่ายได้ง่ายมาก
อือฮึ
สองคือมันก็จะเบลอนะครับและยิ่งถ้าแสงน้อยเนี่ยก็ซูมเยอะๆก็จะมีปัญหานะครับ
อืม เรื่องอื่นที่น่าสนใจก็คงเป็นเรื่อง 5G เนาะที่คนพูดถึง
อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ใหญ่ที่สุดก็น่าจะเป็น
ครับ
5G
อืม
นะครับ
มีคนบอกว่านี่คือมือถือ mass เครื่องแรกที่จะเป็น 5G คิดอย่างงั้นไหมครับ
ก็ถ้าดูไว้ในตลาดตอนนี้นะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องผมว่ามันก็อันนี้เป็นกลยุทธ์เนาะเป็นเกมยาว
ครับ อือฮึ
คือปีก่อนๆหัวเว่ยจะโดดเด่นยังไงก็ตามผมไม่รู้แหละแต่ว่าปีนี้สุดท้าย Samsung ก็ comeback มายิ่งใหญ่ได้หัวเว่ยก็เงียบนะครับตอนนี้ผมไม่รู้หัวเว่ยเขาทำอะไรเตรียมการอะไรอยู่หรือเปล่าแต่ว่ากระแสช่วงนี้ก็
อืม ก็
Samsung ก็มาเต็มเต็มจริงๆใช่แล้วมีเรื่องปัญหาสงครามการค้าของเขาเนาะ
ก็มีเรื่องโดนแบนด้วยเนาะ อืม ครับ
แล้ว Samsung ก็มาแบบมาเต็มมาก
อือฮึ
แล้ว จริงๆ ถ้าข้อมูลจากค่ายมือถือนะครับ ปัจจุบันตอนนี้ มือถือที่รองรับ 5G เครื่องที่ตอนนี้พร้อมที่สุดเร็วที่สุด
ครับ
ในการใช้งานจริงๆ เป็น Huawei Mate 30 Pro 5G นะครับซึ่งวางจำหน่าย
อ๋อ
5 มีนาคมนี้ ผมไม่รู้เลยเขาจะวางจำหน่าย 5 มีนาคมนี้นะฮะ
อ๋อแป๊บเดียวเนาะ
ใช่
อืม
แล้วก็พร้อมใช้งาน 5G ทันทีนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องที่ถัดมาจาก Huawei Mate 30 Pro 5G คือ Samsung Galaxy S20 Ultra 5G นี่แหละครับ
โอ้
ซึ่งก็คือจะวางจำหน่ายวันที่ 6 มีนาครับ 1 วันหลังจาก
ครับ
Huawei เท่านั้น แต่ว่า Samsung Galaxy S20 Ultra 5G ต้องรออัปเดตเฟิร์มแวร์ช่วงกลางเดือนมีนาครับ
อืม
แต่ทาง Samsung ออกมา confirm นะครับว่าสามารถใช้ได้นะครับ
ครับ
กับเครือข่าย 5G ในไทยแน่นอน
อืม
ครับผม
ซึ่งพูดถึง 5G จริงๆแล้วตอนนี้ยัง ไม่ได้ใช้กันเนาะแต่ว่าก็มีการประมูลผ่านไปแล้วแล้วก็ทุก
เรียบร้อยครับ AIS กวาดทุกช่องทาง
ใช่
ทุกความถี่เอาไปหมดเลยนะครับ
ครับ ก็ AIS ได้ทุกคลื่นครับแล้วก็ทาง True เองก็ไม่น้อยหน้าก็ได้เยอะเหมือนกัน
เยอะเหมือนกันครับ
แล้วก็ผมว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่ค่ายมือถือบี้กันหนักมากเรื่อง 5G เห็นว่าแบบหลายค่ายคืออยากเป็นคนแรกอะที่เปิดแบบ commercial
ใช่ใช่ใช่ แล้วความผมว่าความเจ๋งของ 5G ในเชิง commercial คือ การใช้มือถือของผู้บริโภคทั่วไป consumer grade เนี่ย
อืม
ไม่ต้องถึง IoT อะไรนะ
ครับ
คือทางค่ายไหนค่ายเขาเตรียมอุปกรณ์ไว้ล่วงหน้าพร้อมไว้หมดแล้ว
อืม
แล้วพอเนี่ยประมูลเสร็จปุ๊บ พูดตรงๆตอนเนี้ย ลูกค้า AIS เนี่ยสามารถที่จะ ถ้ามีมือถือ 5G ที่ใช้งานได้เลยอ่ะ
ครับ
เขาสามารถใช้ได้แล้วตอนนี้
อื
โดยเฉพาะไม่ใช่พื้นที่ทดสอบด้วย
ม
แต่เป็นพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว
อืม
นะครับ
ครับ
ก็เรียกว่าความพร้อมของค่ายมือถือเยอะมากแล้ว มือถืออย่าง Ultra 5G มา ผมว่าก็ น่าจะมีคนที่อยากได้แล้วก็ไปลองใช้เยอะ
ครับ
พอสมควรเลย
อืมฝั่ง True เองก็เปิดตามรถไฟฟ้านะเท่าที่เห็นก็จะมีแบบเปิดสัญญาณ 5G แล้วก็ให้ลองใช้เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีค่ายไหนที่มีเป็นแพ็กเกจ ออกมา
ตอนนี้ให้ใช้ฟรีถึงเดือนมิถุนาของ AIS ครับ
อืมน่าลองดูครับ
แล้วจะขิงกันทำไมครับ
<laughs> ฝั่ง เรื่องอื่นเกี่ยวกับ Samsung
อ๋อ
S20
ที่เหลือผมไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรโดดเด่นขนาดนั้นนะ
ครับอืม
ก็เอาเป็นว่าที่เจ๋งที่เห็นความแตกต่างชัดเจนก็คือหนึ่งที่เขาโฆษณาคือกล้อง
ครับ
นะครับ100เท่า
อือฮึ
ซูม แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ 5G นะครับ
ครับ จอเนี่ย6.9 นิ้วนะครับก็
โอ้
<laughs> ใหญ่กว่า
มาทำอะไรวะเนี่ย
Pro Max แต่ที่น่าสนใจคือนอกจากใหญ่กว่าเนี่ยยังบางกว่า
เอ๊ะ
อืม
iPad mini นี่มัน 7.9 นิ้วถูกไหมครับ
<laughs> เออ
อันนี้ 6.9 นิ้วแล้วนะครับ
ครับอีกนิ้วเดียวก็เท่า iPad
อีกนิ้วเดียวก็จะเท่า iPad mini แล้วนะครับ
น่ากลัวจริงๆครับ
ติดเดียวเองนะฮะ
ผมดูรีวิวจาก The Verge นะครับ เขา ให้ 7 เต็ม 10 นะครับ
อ้าว ทำไมอ่ะ
ก็ให้น้อยเหมือนกัน คือมันมีอยู่ 2 เรื่องครับที่ตอนนี้คนซื้อ S20 ไปเจอปัญหา อันแรกคือเรื่องกล้องที่มีบั๊กเกี่ยวกับหน้าเนี่ย หน้ามันจะเนียนเกินไป
อ๋อ
เนียนเกิน จริง
Beauty Gate Beauty Gate
Beauty Gate
โดนกันหมดนะฮะ
ซึ่งจริงๆ Samsung ก็เคยมีปัญหานี้เมื่อปีก่อนๆ แต่ว่า
iPhone ก็มี
ก็แก้ด้วยซอฟต์แวร์อยู่แล้ว พวกนี้ไม่ได้ยากนะครับ
เออ
แล้วก็อีกเรื่องนึงคือกล้องไม่ auto focus คือ
อ้าว
auto focus กับหลุดบ่อย อันนี้ Samsung ก็ออกมาบอกแล้วเหมือนกันว่าทั้งสองอย่างเนี้ยจะแก้
อืม ซอฟต์แวร์แก้ได้
ได้ด้วยซอฟต์แวร์
ครับผม
นะครับ กลับมาที่อีกเรื่องนึงก็ที่เขาติกันก็จะเป็นเรื่องราคาเนาะ คือ S20 Ultra 5G เนี่ย โอ้ชื่อยาวๆ ราคาอยู่ที่ 39,900 บาทครับ
39,900
ถามว่าแพงไหม
จ่าย 40,000ทอน 100 บาทครับ
มันก็ประมาณ iPhone Pro Max
อืม
พอๆกันเนาะ ส่วนเรื่องถูกสุดก็คือ S20 รุ่นปกตินะครับ อยู่ที่ 28,900
ก็ประมาณแต่แพงกว่า iPhone 11
แพงกว่า
อ่า
iPhone 11 ปีนี้ถูกมาเหลือ 24,000 เอง
อืม
นะครับ คิดว่าตลาดจะตอบรับ ได้ดีแค่ไหนในเมื่อตอนนี้ก็หัวเว่ยไปละ ในเมืองไทยนะ จริงๆเมืองนอกก็โดนเหมือนกัน
ผมว่า อ่ะพลังซัมซุงก็ยังคือซัมซุงนะฮะลูกค้าซัมซุงที่มีอยู่เหนียวแน่นก็น่าจะยังมีอยู่แต่ว่าผมคือคนที่มีหัวเว่ย
ครับ
ผมไม่รู้เขาจะสวิชกลับไปที่ซัมซุงหรือเปล่า แต่คนซัมซุงก็คงยังใช้ซัมซุงอยู่แหละแล้วก็คน
อ๋อ
iPhone บางส่วนก็อาจจะสวิชไปซัมซุงอันนี้ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
ครับ
แล้วก็ถ้าให้เดา อนาคตจากการมองคือ ตัวที่ขายได้น้อยที่สุดน่าจะเป็น S20 Plus
เพราะอยู่กลางๆเนาะ
อยู่ตรงกลางแล้วก็ตัวที่ขายดี อาจจะเป็น S20 กับ S20
Ultra
Ultra 5G นี่แหละครับ
อือฮึอือฮึ
ซึ่งก็ เหมือน iPhone 10 เลยครับ S20 Ultra 5G อาจจะไม่ได้ขายยอดจำนวนเครื่องเยอะมากขนาดนั้นแต่ว่าด้วยราคาที่แพงแสนแพงของมันเนี่ยฮะ
ครับ
ก็จะคูณออกมาแล้วก็ได้กำไรไม่น้อยนะครับส่วน
ครับ
S20 เองเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงนิดหน่อยตรงที่ว่าราคามันจะไปใกล้ๆกับNote 10 Lite หรือว่า ตัวกลุ่มซีรีส์ Note แล้วก็กลัวซีรีส์ที่เป็น A ทั้งหลายนะครับมันก็จะไปใกล้ๆตรงนั้นก็จะโดนแย่งแชร์จาก A ได้
อือฮึ มอง ตอนนี้ก็ถ้ามองตลาด landscape ของสมาร์ทโฟนเนี่ย คือมันก็คงไม่มีค่ายที่3ขึ้นมาแล้วครับก็คง iPhone กับ Android แหละ
ก็จะมาเป็นครั้งคราวครับผมว่าอย่างนี้ละกันปีไหนใครโดดเด่นพอเป็นค่ายที่3เป็นชั่วคราวแต่ไม่ได้แบบ
อืม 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 ครับ
มายิ่งใหญ่
อือฮึในฝั่ง ไม่ว่าจะค่ายไหนก็ตามตอนนี้ก็แทบจะไม่ได้มีฟีเจอร์ที่ฉันมีแล้วคนอื่นไม่มี
อืม
คือเพิ่มกล้องฉันก็เพิ่มได้
อืม
มีสแกนฉันก็สแกนได้
ซูม20เท่ากูเอา100เลย
ครับแม็กว่าสุดท้ายเกมมันจะไปจบที่ยังไงดีครับ
ก็ตามตลาด ทั่วไปครับอะไรที่ ทนทำได้เท่ากันหมด มันก็จะมาแข่งกันอัน ถ้าไม่มีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆ ก็จะแข่งกันที่ราคา
อืม
นะครับ แล้วก็ถ้า มันไม่มีอะไรจะให้แข่งกันแล้ว ก็จะไปแข่งกันที่ดีไซน์ นะครับซึ่งนั่นก็นำมาสู่
อืม
อีกหนึ่งโมเดลที่ Samsung เนี่ยได้เปิดตัว พร้อมๆกับGalaxy S20
ครับ
นะครับ นั่นก็คือ Samsung Galaxy Z Flip
ครับ
นั่นก็คือตัว Z เนี่ยแหละฮะ
อืม
แล้วก็ Flip
ซึ่งจริงๆก็ คือเล่าก่อนว่าปีที่แล้วเนี่ยก็มีมือถือของ Samsung นี่แหละที่เป็นแบบฟลิปเหมือนกัน
ก็คือ Samsung Galaxy Fold นะครับ
ครับที่มันเปิดได้เนาะแล้วก็ ตอนช่วงเปิดตัวก็มีดราม่าเหมือนกันตอนส่งให้บล็อกเกอร์รีวิว
จอลอกบ้าง
นู่นนี่นั่นแล้วก็
เส้นแผ่นเส้นตรงกลางนี่เป็นรอยอะไรอย่างเงี้ย
ครับหยุดขายไปช่วงหนึ่ง แต่ถึงทั้งนี้ทั้งนั้น แล้วก็ราคาที่แพงแสนแพงเนี่ย แต่พอไปดูยอดขาย จากที่รายงานมาล่าสุดเนี่ยก็ ขายได้หลัก 3-4 แสนเครื่องเลยนะ
ก็ราคาเครื่องละ
อืม
60,000 เนาะ
อืม
300,000 เครื่องเท่าไหร่วะ
ก็เยอะนะ เออ
<laughs> ผมใส่ 350,000 แล้วกันนะฮะ
ครับก็
ลองคูณดูเนี่ยฮะ 60,000 คูณ 350,000 ก็ประมาณ2ยกกำลัง10 2คูณ10ยกกำลัง10
24,000
หรอ 400,000 คูณ 60,000 เชี่ย 24,000 ใช่จริงๆด้วย 24,000 ล้านบาท ขายมือถือรุ่นเดียว 24,000 ล้านบาท โอ้โห
นี่ขนาดทำสนุกสนุกด้วยนะที่แบบ
ไม่ใช่โมเดลที่ตั้งใจจะขายแบบจริงจังอ่ะ
ใช่ใช่โหรวยเลยนะ
รวยเลยนะเนี่ย
อืม
ถ้าซื้อก็ไม่แปลกแล้วเนาะ เพราะเราก็เป็นคนที่จำนวนหนึ่งอ่ะที่ใช้ได้
ครับ เออผมว่า400,000เครื่องก็ไม่น้อยนะ
จริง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  400,000 เครื่อง
ขายได้เยอะเยอะเยอะคือ ถ้าพวก iPhone มันจะคุยกันหลักแบบเป็น10 ล้านเครื่องนะครับ
แต่ว่า iPhone แสดงว่ารวย
แต่ว่า
เข้าใจแล้วทำไม Apple ถึงรวย
<laughs> เพราะงั้นตอนเนี้ยผมว่าจอพับได้เนี่ย พอซัมซุงออกมารุ่น2รุ่น3รุ่น4รุ่นมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ
ใช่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 
อืมแล้ว คิดว่า iPhone จะมองเรื่องนี้ด้วยไหม
โอ้ยเรายังไม่กระโดดตรงนั้นนะพี่
อ่า
<laughs> เรากลับมาที่ Galaxy Z Flip ก่อนไหม
<laughs> อ่ะคือ Z Flip มันก็เป็นเรื่องพับเหมือนกันอ่ะโอเคกลับมา
<laughs>
Z Flip ใช้ก็เป็นไงบ้างแม็กได้ลองไปเล่นแล้ว
ผม ได้จับเครื่องจริงที่ตอนไปจับ
ครับ
S20 Ultra นั่นแหละฮะ แล้วก็ feeling ดี ต้องบอกเลยว่า feeling มันดี
อืม
นะครับคือ
อืม
ต้องบอกว่าเราโหยหามือถือฝาพับกันนะ จริงๆแล้วอะ มือถือฝาพับเนี่ยก็เป็นความโรแมนติกอย่างหนึ่งในชีวิตนะฮะ
อ่าฮะ
ผมเคยใช้มือถือ
ตั้งแต่สมัย
Moto V3
อ่า
ซึ่ง เป็นมือถือฝาพับที่ฮิตที่สุดในช่วงนั้นนะฮะ Moto V3 หรือว่าเมื่อก่อนก็จะมีอะไรนะ
ครับ
มี StarTAC มี V Series แล้วก็
อืม
V3 ออกมา แล้ว Samsung ก็มีฝาพับมาหลายรุ่น ตอนนั้นก็จะมีแบบ Blue Eye True Eye ที่เป็นรุ่นจอสีครั้งแรกอะไรอย่างนี้ออกมานะฮะ
ครับ
แต่ว่า
คือข้อดีของมือถือฝาพับคือมันแข็งดีนะมันแบบมันเล็ก
ใช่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 แคนดี้
แล้วมันก็แบบ
น่ารักอ่ะ
น่ารักเออแล้วแบบเปิดเปิดปิดปิดๆ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ แล้วก็สามารถที่จะมีความมั่นใจได้มากขึ้นว่าหน้าจอเราสกปรก น้อยกว่าโถส้วมได้แล้วล่ะ เพราะหน้าจอที่พับมันก็จะเก็บเข้าไปข้างในนะฮะไม่ค่อยเจออากาศไม่ค่อยเจอกระเป๋าตังค์ไม่ค่อยเจออะไรอย่างนี้
อ่าเนาะ อือฮึ
ซึ่ง ต้องบอกว่าขนาดก็เหมาะมือถ้าเทียบก็คือตลับแป้งของผู้หญิงดีๆนี่เอง
ครับ
นะครับแล้วก็ form factor คือสำคัญคือ form factor ของมันเนี่ยดีไซน์ของมันเนี่ย เรียกว่า ตอบโจทย์ในทุกรูปแบบ หมายถึงว่าเวลาเก็บก็ควรจะเล็ก
อือฮึ
เวลาใช้ก็ควรจะใหญ่
โอ
นะครับ
้
ซึ่งมันก็จริงอย่างนั้นเลยเวลาเก็บมันก็เล็กใส่กระเป๋าตังค์ปุ๊บเหมือนใส่กระเป๋ากางเกงปุ๊บเนี่ยก็เหมือน ถ้าบอกว่าเพจเจอร์จะดูแก่เนาะ <laughs> เหมือนเพจเจอร์สมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอหยิบออกมาเปิดฝาฟับหูจอใหญ่มาก
<laughs> อ่าฮะ อืม
นะครับก็สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งสองรูปแบบซึ่งอันเนี้ยคือแบบสุดยอดแล้วในรูปแบบการใช้งานนะครับ
ครับ ตอนพับเก็บเปิดปิดเปิดปิดเนี่ยรู้สึกไงบ้าง
แข็งแรง
ดี
firm แข็งแรงมาก
อืมอืมอืม
เขาบอก ทดสอบมาให้เปิดปิดได้ถึง 200,000 ครั้ง
โอ้โห
นะครับอันนี้ Samsung test มาแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าใช้จริงเป็นไงนะ
อือฮึ
แต่เท่าที่ test เท่าที่ลองใช้หยิบจับอยู่ประมาณชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมงเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยฮะ
ครับ
ผมว่าคือคนก็โดนด่าเหมือนกันนะครับเพราะว่าจับนานมาก <laughs> คนก็อยากจะลองกัน
<laughs>
ผมว่าใช้ได้เลยดีมากแล้วก็ไอ้ที่เขาชอบเขาในรูปโฆษณาเขาจะ
อืม
test ให้ลองเปิดฝาแค่ครึ่งเดียวอะแล้ว
อือฮึ
มันจะเป็นมุมฉาก
อ๋อ
ฝากับฐานมันจะเป็นมุมฉากเนี่ยแล้วลองสไลด์เล่นๆอย่างนั้นดูมันมีความมหัศจรรย์อยู่ในนั้นอยู่เหมือนกันนะ
อืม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 
เวลาสไลด์คอนเทนต์สไลด์เว็บไซต์ให้มัน scroll through เนี่ยแล้วมันไหลขึ้นจอข้างบนไหลกลับลงมาจอข้างล่างเนี่ยโอ้
ครับ อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
หนุกว่ะใช้ได้
<laughs> ราคาอยู่ที่44,900 บาทราคาไทย
ซึ่ง
นะครับ
ถูกกว่า
อืม
iPhone 10 ตอนเปิดตัว
อ่าใช่
iPhone 10 รุ่น256กิกนะครับ128หรือ256ครับ 256
ใช่ ครับคือต้องบอกว่ารุ่นนี้จริงๆเป็นรุ่นเรียกว่า flagship แบบที่เป็นกึ่งๆทดลองด้วยนะครับราคาสูงมากไม่แปลกเลย
Experiment Concept phone นะพูดอย่างนี้แล้วกัน concept phone ใช่
แต่ทำราคาอยู่ที่44,000กว่าน่าสนใจนะ
ใช่ แพงกว่า Ultra 5G รุ่นเมื่อกี้
นิดเดียว
5,000 บาท
อืม
ครับ
ครับ แล้วก็ คือผมว่าไปโชว์ใครก็คงมีคนแบบเฮ้ยขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อยอ่ะเออมันเป็นอะไรที่แบบ
อืม
เออเป็นนวัตกรรมแล้วก็มีไม่กี่เจ้าในโลกตอนนี้ที่ทำได้
ใช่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 
นะครับ มาดูฝั่งการ รีวิวนิดนึงนะครับ The Verge ให้ 6
ให้ 6ให้น้อยกว่าเครื่องเมื่อกี้
เต็ม 10 ไม่แปลกครับตอน Galaxy 4 ก็ประมาณนี้ครับ 4 5
คือมันยังไม่ practical ขนาดนั้นหรือเปล่า
ครับแต่คอมเมนต์ที่น่าสนใจคือเขา
อืม
รู้สึกว่านี่มันคือมือถือแบบธรรมดาดี คือเราไม่ เขาบอกว่าตอนรีวิว 4 เนี่ยมันเหมือนมือถือที่แปลกออกไป
ใช่ใช่ใช่มันเป็นเหมือนแท็บเล็ตพับครึ่งอ่ะ
เป็นแท็บเล็ต ใช่แต่ตอนนี้มันคือเหมือนมือถือธรรมดาทั่วไปแค่มีรูปแบบการพับเก็บที่ต่างออกไปและซึ่งเรื่องธรรมดานี่แหละเขาบอกว่า normal phone is good phone
ใช่ใช่ใช่
คือเราต้องการมือถือธรรมดา
ไอ้นี่มัน iPhone นี่หว่า normal phone is good phone เนี่ย
เอ อคือเราต้องการแค่มือถือธรรมดาเพราะงั้นการที่มันจะพับได้หรือพับไม่ได้เนี่ย
<laughs> อืม
มัน สุดท้ายตอนใช้งานมันควรจะเป็นเหมือนมือถือทั่วไปเหมือนมือธรรมดาซึ่ง
อืม
Galaxy Z Flip เนี่ยก็ค่อนข้างตอบโจทย์ในรูปแบบนั้นนะ
ครับ
คือคุณไม่ต้องเปลี่ยนรูปแบบการใช้อะไรมากมาย
อืม
ครับ แต่ข้อเสียก็แน่นอนครับแพงแล้วก็ เขาบอกว่าจอมันก็ยังมีรอยง่ายอยู่ดี
อ๋อจอยแน่นอน
ครับ
จอยนี่เอ้ยไม่ใช่จอยจอฮะจอเนี่ยผมลองสัมผัสเราก็จะพบเลยมันจะเหมือนกับมันจะคล้ายๆกับ จอที่เป็นทัชสกรีนสมัยก่อนที่ต้องกดให้มันบุ๋มลงไปนิดหนึ่งอะฮะที่เป็นresistive
อืม
touch แบบเดิมนะฮะแต่ว่า แข็งแรงกว่าเดิมนิดนึงแข็งแรงกว่ารุ่นนั้นนิดนึงแต่ก็ยังรู้สึกถึงความพลาสติกบนจออยู่พอสมควรเพราะรอยพับเนี่ยมันจะเห็นชัดมาก
ครับ อือฮึ อืม
นะครับผม
นี่พูดถึง form factor ของมือถือพับได้จริงๆมันก็มีอยู่แค่2แบบคือไม่พับซ้ายขวา
ก็พับบนล่าง
ก็พับบนล่างซึ่งตอนนี้ Samsung ก็ทำมาหมดแล้ว
ทำทั้งสองอย่างจริงๆเขาบอกด้วยนะครับเขาสามารถทำพับ3ตอนได้ด้วย
โอ้
แต่ว่าเขาบอกไม่รู้จะทำทำไม
ก็จริงครับ
ซึ่งถ้าเป็น Samsung ยุคก่อนๆอาจจะทำออกมาก็ได้นะแต่ว่าตอนนี้ยุคนี้เขาคิดได้แล้วล่ะว่าเขาไม่ควรทำนะก็ยังไม่รู้จะทำทำไมนะแต่ว่า
<chuckles> ครับ
anyway ผมว่า ความน่าสนใจของสิ่งนี้คือจริงๆมือถือที่พับบนล่างแบบนี้ ไม่ใช่ Galaxy Z Flip ที่ออกมาเป็นรุ่นแรกนะครับ
อืม
แต่รุ่นแรกก็คือ Moto Razr V3 รุ่นใหม่ที่ออกมาก่อนหน้านี้
ครับ ครับ
ซึ่งตั้งราคาขายประมาณ 60,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็ขายในอเมริกานะครับผม
อือฮึ
แล้วก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยได้รับความนิยมเพราะว่าสเปคมันไม่ค่อยดี
<chuckles> อา
แล้วก็ ถ้าเทียบกลับมาที่ Galaxy Z Flip ผมว่าสเปคมันใช้ได้ใช้งานได้ดีแต่ถามว่าสเปคมันเวอร์วังเหมือน
ครับ
S20 Ultra 5G หรือเปล่าก็เปล่า
อืม
คือคุณต้องเลือกระหว่างว่าคุณจะใช้ Z Flip ที่มี form factor ดีแล้วก็ล้ำสมัยเป็น concept phone
ครับ
กับฟีเจอร์ที่มันอาจจะยังไม่ได้แบบ top grade เหมือนกับที่ S20 5G มีให้
ครับ
นะครับก็ต้องเลือกเอาครับผม
ครับก็สำหรับ Motorola RAZR นะครับก็ Razr เนาะเขาก็ได้4เต็ม10เลยนะครับเป็นมือถือพับได้ที่คะแนนห่วยสุด ที่ <laughs> The Verge เคยรีวิวมา
อื ม ครับ
เมื่อกี้เราเกริ่นไปนิดนึงสุดท้ายครับ iPhone ครับ คิดว่า เอาเรื่องแค่พับได้ก่อน มันจะมาไหม
ตอบตอนนี้คือตอบว่าไม่
อืม
ถ้า iPhone พับผมว่าไม่ถ้า iPad พับผมว่าอาจจะมี
อ๋อ ทำไมคิดว่า iPhone ไม่ควรจะพับได้ครับ
ไม่รู้สิผมนึกไม่ออกจริงๆอ่ะผมนึกถึง iPhone ที่พับได้ไม่ได้ไม่ออกจริงๆอ่ะว่ามันจะเป็นยังไง
อ่า
แต่ถ้า iPad จะพับเพื่อให้มันมีขนาดเล็กลงและพกพาง่ายขึ้นอันนี้เป็นไปได้
อืมอันนั้น make sense
และพับแบบแต่พับจะไม่พับจอด้วยนะ จะพับแบบ Microsoft Surface Neo อ่ะคือ
อ๋อ
มีข้อต่อตรงกลางเลยแบบนั้นเลยครับ
ครับ อือฮึอือฮึ
พี่เอ็มล่ะครับคิดว่าจะมีไหม
ผมว่าคือผมเป็นพวกตามข่าวเนาะก็ จริงๆมีข่าวลือว่า Apple คุยกับผู้ผลิตจอโค้งอยู่ เพียงแต่ว่ายังไม่ได้บอกว่าเป็นเจ้าไหน ซึ่ง คือถ้าไม่ใช่ Samsung ก็ต้องเป็นไม่กี่เจ้าที่มี แต่ว่าไอ้ข่าวแบบนี้คืออย่างเรื่อง ระบบสแกนลายนิ้วมืออย่างเงี้ยครับ Apple ก็มีข่าวมาล่วงหน้าก่อนขายจริงได้ประมาณ
อืม
2-3 ปี
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ขาย
ใช่ ซึ่ง ผมว่าเป็นไปได้ว่ามี แล้วก็ผมคิดว่า คือเหมือนเคยเห็นสักบทสัมภาษณ์หนึ่งของจอห์นนี่ไอบอกว่าโทรศัพท์มือถือมันควรจะมีแค่ชิ้นเดียว ก็คือมีแค่กระจก
อืม
เหมือนกับที่ภาพเราเห็นใน Star Trek อะไรพวกนั้น
หมายถึงว่าเหลือแค่กระจกเลย
ใช่
ไม่ได้ต้องมีแบบแบตเตอรี่อะไรอยู่ข้างหลังอะไรอย่างนั้นนะครับ
ใช่ส่วนจะพับได้ไม่ได้อย่างนี้ผมว่าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ที่แน่ๆผมว่าตอนนี้ซัมซุงได้ทำให้เห็นแล้วว่าการทำมือถือพับได้มันก็ขายได้นะ
อืม
แล้วก็เริ่มเป็นจุดที่แบบ หลายค่ายก็เริ่มเข้ามามองเหมือนกันนะครับ
คาวาอี้มากเลยครับอืม
ก็ยกความดีความชอบให้นะครับ ก็ episode นี้เป็นเกี่ยวกับ macthai แต่ว่า เราพูดถึง Samsung ทั้ง EP เลยเนาะ
ก็เราจะพูดถึงเรื่องคนอื่นบ้างนะครับก็ไม่แปลกนะครับเพราะ
ครับ ดีครับ
Apple เนี่ยปีนึงก็ <laughs> ข่าวการเคลื่อนไหวก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะครับ
ครับ ก็จบไปเท่านี้นะครับสำหรับ
อืม
Samsung Galaxy S20 แล้วก็ Z Flip นะครับ ชอบไม่ชอบยังไงสามารถคอมเมนต์มากันได้นะครับ แล้วก็ พบกับผมแอคคาโจชินะครับ
And the Maxi นะครับ
ครับในสาวก Podcast ตอนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามชมนะครับ
ทั้ง ครับพบกับพวกเราได้ทั้งช่องทางสาวก Podcast แล้วก็ Get Talk ด้วยนะครับ
ใช่ครับ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ